สวัสดีครับ วันนี้มางานมอเตอร์โชว์นะครับ มาเก็บบรรยากาศนะครับ ทั้ง ก่อนเข้างานแล้วก็ภายในงานนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็ เก็บภาพด้านนอกนะครับ ยังไม่ได้เข้าไปในงานนะครับ เพราะว่า มาก่อนเวลานะครับ เขาเปิดเที่ยงนะครับสำหรับวันธรรมดานะฮะอันนี้คือมาวันธรรมดาคือ มาวัน พฤหัสบดีนะครับ คือวันที่ 31 ซึ่ง ก็มาก่อนเวลาก็เลยต้อง รอเวลาเขาเปิดนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆงานนะครับ แล้วก็เข้ามาข้างในนะครับ พอถึงเวลาเขาเปิดก็เข้ามาข้างในเลยนะครับ ก็จะ มาชมกัน เกือบทุกยี่ห้อนะครับ ของรถยนต์นะครับ อันแรกเลยที่เห็นมาปุ๊บเนี่ย คือ Volvo นะครับ เนี่ย ก็บูธเขาก็จะ แต่ตกแต่งนะครับหน้าดูสวยงามมากเลยนะครับ แล้วก็นิสสันนะครับตอนนี้ บูธของนิสสันเขาก็เอารถเกือบจะ ทุกรุ่นมา โชว์นะครับ จะเห็นว่า แต่ละรุ่นแต่ละ สไตล์นะก็ถูกใจคนกันเยอะแยะกันหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่เท่าที่สังเกตนะครับปีนี้รอบนี้ รถยนต์ทุกค่ายเนี่ยก็จะเน้น รถอะไรเขาเรียกว่ารถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้ากันก็แทบจะมีทุกยี่ห้อทุกผลิตภัณฑ์นะครับ ออกจากนิสสันก็มา Honda นะครับ ตรงนี้เป็น ทางเดิน รอบนอกนะครับ ต่อจากบูธนิสสันนะครับก็จะเป็น Audi นะครับ ซึ่งก็จะเป็นรถทางฝั่งยุโรปเหมือนกันนะครับ Audi
อ๋อนี่เขาเรียก RS
ก็จะมาเจอ เลยนะครับ ตรงนี้อันนี้จิ๊บ ก็อยู่ใน ดูด้านนอกนะครับ อันนี้ก็สวยงามเหมือนกันนะครับ สไตล์หรือว่า แนวของจิ๊บเขาก็มีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ เขาจัดบูธใหญ่นะฮะแต่ละบูธก็ มี หลากหลายนะครับ เพื่อที่จะให้คนเข้าไปในงาน ได้ดูได้ชมกันนะครับ ครับบูธรถ ยี่ห้อเบนซ์แล้วครับตอนนี้ เบนซ์หรือว่า Mercedes-Benz แล้วแต่ก็จะเรียกกันนะครับก็คือ เป็นค่ายรถหรูนะครับ ผมก็ได้ดูเหมือนกันนะครับมันก็ชอบอกชอบใจแต่ราคานี่มันไม่ใช่ ถูกๆนะครับ หลังจากออกจากเบนซ์ก็จะมา บูธของ มินิ ครับ ก็ไม่รู้แหละเขาบอกว่ามินิก็มินิตามเขา แล้วก็มาถึงมุมสุด รอบนี้นะครับในบูธมุมสุดเนี่ย ก็ BMW นะครับหรือว่า BMW นะ รถหรูอีกค่ายนะครับก็มาออกบูธ ให้จองกันนะครับใครสนใจที่จะไปจองในงานหมดวันที่3นะครับ3 เมษายนนะครับอันนี้ขอประชาสัมพันธ์ พิตตี้ก็โบกไม้โบกมือให้แอดนะครับขอบใจหลายๆเลย ครับ โอเคหลังจากออกจาก ค่าย BMW ก็ ตอนนี้ยังอยู่ บูธ BM อยู่นะครับ ซึ่งมีรถหลากหลายสไตล์นะครับ รถเก๋งแบบซีดานแบบ SUV แบบ PPV หรือว่าแบบ MPV เอาแล้วก็คุณลักษณะที่ตัวย่อที่ พูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ไปศึกษาดูกันเอาเองกันแล้วกันนะครับเพราะว่า ในส่วนตัวของแอดก็ไม่ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับ เรื่องรถเรื่องรากันเท่าไหร่นะครับแค่มาดูมาชอบ มาชมกันเท่านั้นแหละ นะครับโอเคครับตัวนี้ยังดูในบูธของ Ford อยู่นะครับดู Ford ไป เรื่อยๆนะครับนิดนึงนะครับก็มี ปิกอัพ แบบ2ประตูแบบ4ประตูก็มีนะครับตัวนี้ก็ เราก็มา เลือกดูเลือกชมกันนะครับ นี่มีขับเคลื่อน2ล้อขับเคลื่อน4ล้ออีกนะครับรถปิกอัพเนี่ย ทุกยี่ห้อเลยครับอันนี้มาอีกบูธหนึ่งนะครับ Haval นะครับ ไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับผมก็ออกเสียงตามที่ เขาสะกดมาให้อ่าน ครับผม อันนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็เป็นที่ นิยมนะครับในปัจจุบันนะครับเพราะว่าน้ำมันแพง ในเมื่อน้ำมันแพงเนี่ยรถไฟฟ้าก็จะเป็นทางเลือกนะครับของคนใช้รถในปัจจุบันนะครับ คืออันนี้ เมื่อกี้ยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันนะ อะไรมาแล้วครับตรงนี้ก็ต่อครับ อันนี้เป็นบูธของรถ ยี่ห้อ Lexus นะครับ ก็เป็นรถหรูตระกูลรถหรูเหมือนกันนะครับ ดูกันมาเรื่อยๆครับ Maserati นี่ก็จะเป็นรถทางฝั่งยุโรปนะครับ ก็มี ออกมาโชว์ทุกปีแหละครับยี่ห้อนี้ มาดูบูธของโตโยต้ากันบ้างนะครับ ในส่วนของโตโยต้าก็ นำทุกรุ่นมาโชว์เลยนะครับมาโชว์มา ให้จับจองกันเป็นเจ้าของได้ครับ ครับให้ภาพบรรยายนะครับส่วนตัวผมเองก็ จะไม่บรรยายไม่ถูกอกถูกใจนะครับก็ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้บูธ MG นะครับGM นะครับ อันนี้ก็มีรถไฟฟ้าเหมือนกันนะครับรถ ยี่ห้อ MG เนี่ย ซึ่งก็เป็นที่นิยมแล้วก็มีคนมาดูกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ ครับดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของคนเท่าที่ดูที่ฟังดูเนี่ย ก็จะชอบในรถที่ว่า ประหยัดน้ำมันนะครับถ้าเป็นรถใช้น้ำมัน แต่ถ้า รถไฟฟ้าเนี่ย ทางนี้ยังไม่แน่ใจนะว่า เจ้าไหนเขา ขายดีหรือว่ามาแรงนะครับเพราะทุกๆค่ายก็ ดีหมด ครับมา ชมบูธ Honda กันบ้างครับ แล้วก็ผ่านมามาสด้านะครับตรงนี้ แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับมาสด้า แล้วก็จะเป็นอะไรเอ่ยถัดมา อันนี้ก็กวาดไปกวาดมานะครับหมายถึงมือถือถ่ายรูปถ่ายมิตซูบิชินะครับในฝั่งนี้ก็ อยู่ฝั่งเดียวกันกับ โซนแรกนะครับ ซูซูกิ ก็จะเป็นรถ เก๋งขนาดเล็กนะครับตรงนี้ หันมาทางนิสสันกันบ้างนะครับ นิสสันเขาก็ ทำโปรโมทกัน อันนี้ให้ดูแล้วนะครับตอนแรกนิสสัน วอลโว่เมื่อสักครู่นี้อันนี้มา อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คืออีซูซุ อันนี้ก็จะ เน้นปิกอัพกันนะครับแล้วก็ รถที่ว่า PPV นะครับก็คือปิกอัพแล้วก็ทำเป็น SUV นะครับ ดูสวยๆดูสวยๆงามๆกันบ้างนะครับ เป็นบูธของ Volvo นะครับตรงนี้ เป็นรถคล้ายๆรถตู้นะครับตรงนี้ เป็นฮุนได แล้วก็ มาฝั่งนี้ก็จะเป็นยี่ห้อไอซูบารุนะครับก็จะมี ทั้งเก๋งมีทั้ง SUV นะครับซึ่งก็ น่าใช้น่าชม กันทีเดียวนะครับ ครับสำหรับ งานมอเตอร์โชว์นะครับก็จะมีรถ หลายแบบหลายสไตล์นะครับก็แล้วแต่ การชื่นชอบของคนแต่ละคนนะครับไม่เหมือนกัน ถ้ายังไงก็ ประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่า
ภายใน
เสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นสุดท้ายก็คือวันสุดท้ายคือวันที่ 3 นะครับเป็นวันอาทิตย์
ตกแต่งด้วยวัสดุ suede ไฟเรืองแสงในห้องโดยสาร ปรับได้ถึง 10 แบบ
ซึ่ง
ที่เปิดประตูคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า
ก็ยังมากันได้อยู่นะครับ
แป้นคันเร่ง
ครับขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม
และเบรก ตกแต่งด้วยโครเมียมและอลูมิเนียม
ครับ ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ชุดแต่งบันไดข้างดีไซน์พิเศษ